สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ำคืนนี้พี่วาขอนำหนังสือคู่มือฝึกตน โดยหลวงตาน้องพระกรภพกิติปัญโยมาแบ่งปันนะคะ ในหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ค่ะ มีบทสวดสุญญตาพุทโธ แต่งโดยพระมหาประทีปอุตมปัญโย ขอเชิญรับฟังได้นะคะ และเชิญชวนให้เพื่อนๆนำไปพิจารณาทุกๆวันด้วยค่ะ ข้าพเจ้าเคารพพระธรรมที่มีอยู่ในพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าเคารพพระธรรมที่มีอยู่ในพระธรรม ข้าพเจ้าเคารพพระธรรมที่มีอยู่ในพระสงฆ์ ข้าพเจ้าเคารพพระธรรมที่มีอยู่ในมารดาบิดา ข้าพเจ้าเคารพพระธรรมที่มีอยู่ในครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ข้าพเจ้าเคารพพระธรรมที่มีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง สุญญตาพุทโธ ดีเหลือเกินวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ให้ดีที่สุด จนสุดความสามารถในทุกๆกรณี แต่เราจะไม่หวังอะไรจากใครๆโดยที่สุด แม้แต่คำว่าขอบใจ เพราะอำนาจอยู่ที่พระธรรม สุญญตาพุทโธ ชีวิตของเรานี้ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายแน่นอน จะแก่แบบไหน จะเจ็บแบบไหน จะตายแบบไหน เวลาไหน ตรงไหน มาเถิดเรา พร้อมแล้ว ถึงอย่างไร เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของพระธรรม สุญญตาพุทโธ ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดถึงทรัพย์สมบัติทั้งหมดทั้งสิ้น ต้องพลัดพราก ล้มหายตายจากกันไปอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถึงเป็นเช่นนั้น เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของพระธรรม สุญญตาพุทโธ ไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปก็ตาม คนทั้งหลายต้องรู้สึกกับเราอย่างน้อยสามประเภทคือ เขาว่าเราดีบ้าง เขาว่าเราไม่ดีบ้าง เขาไม่สนใจกับเราเลยบ้าง เราจะไม่ค้าน ไม่เถียง และไม่หวั่นไหวโดยประการทั้งปวง เขาว่าเราดีก็ถูกของเขา เขาว่าเราไม่ดีก็ถูกของเขา เขาไม่สนใจเราเลยก็ถูกของเขา อย่างนั้นเองเราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะธรรมะใครทำใครได้ สุญญตาพุทโธ ทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งผลงานที่ทำไปแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น เราขอยกให้พระธรรมทั้งหมด เราจะไม่หวังที่จะเอาอะไร เราจะไม่หวังที่จะเป็นอะไร ไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกไหนๆ โดยประการทั้งปวง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระธรรม สุญญตาพุทโธ ทุกๆชีวิตต่างก็มีความทุกข์อยู่แล้ว เราคนหนึ่งจะไม่เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้แก่ทุกๆชีวิตเลย ถึงแม้ว่าเขาจะด่า นินทา ใส่ร้าย ทุบตี หรือโดยที่สุดฆ่าเราให้ตายก็เชิญเถิด เราจะไม่ทำตอบ เพราะการทำตอบเลวสองเท่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ บุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้าได้กระทำให้เกิดมีขึ้นแล้ว ขอบุญกุศลนั้นๆจงถึงแก่ทุกๆชีวิต ทั้งที่ตายไปแล้วด้วย ทั้งที่มีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ด้วย ขอให้มีความสุขและพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เข้าสู่พระนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ 26 มกราคม 63 พี่วาสร้างสรรค์คุณค่าสู่คุณ สวัสดีค่ะ